พรพรรณโพสต์ซึ้งหลังจบวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ยอมรับมีเรื่องให้เสียใจนิดหน่อย ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่เจ็บนิ้วต้องปิดเทอมลีกเกาหลีก่อนกำหนดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคม โดยเธอออกมาโพสต์ลาโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หลัง ไอ บี เค อันโทส แข่งครบหกรอบ สามสิบหก นัด จบอันดับ ห้า ของลีก มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน พร้อมยอมรับว่าซีซั่นนี้จบลงไปด้วยความเสียใจเล็กน้อย โดยพรพรรณเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองว่าก็จบซีซั่นลงไปด้วยความเสียใจเล็กน้อย อยากจะขอบคุณที่สุดเลยก็คือแฟนคลับทั้งชาวเกาหลีและชาวไทย ทั้งหมดที่เชียร์ชมพู่มาตลอด และชาวเกาหลีที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และการ support ตลอดการใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีจากคนไทยที่ทำงานที่นี่ ขอบคุณทีมงานหลังบ้านที่ไทยทีมผู้จัดการหลังบ้านที่เกาหลีเอเจนซี่และน้องเจนนี่ล่ามคนสวย ขอบคุณทีมสตาฟที่เข้าใจในอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น อาจจะมีเข้าใจผิดกันบ้าง แต่ก็ยังเข้าใจกันในการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นว่ามันสำคัญแค่ไหน หากไม่ได้รับการรักษาหรือพักฟื้นและคอยถามไถ่เสมอ อยากขอบคุณที่สุดคือเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค อันโทส ที่ยินดีและต้อนรับในการเข้าร่วมทีมเป็นอย่างดี ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้กันเสมอตลอดจบซีซั่น และสุดท้ายเราไม่รู้ว่าวันต่อไปจะเป็นเช่นไร ใครจะเดินทางใหม่หรือรออยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะยังไงเราก็ยังเป็นกำลังใจให้เธอเสมอนะ อยู่ข้างๆเธอเสมอนะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรมากน้อยเพียงใด เราก็หวังว่าเธอจะเดินต่อไปได้ ปีนี้ปีไหนก็หนักเหนื่อยเมื่อยล้าตลอด ก็อยากให้เธอยิ้มให้ตัวเธอเสมอนะ และมีความสุขกับทุกสิ่งที่เธอทำนะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ